ว่าตัวอีแลนอีแลนมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเดินเลาะทางไปก่อน ก็เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกนะครับ คือวันนี้ ว่างๆด้วย ก็เลยไม่รู้จะไปไหนนะฮะ เลยพามาชมนะฮะ เขาเรียกว่าตัวอีแลน นี่ฮะจะอยู่กันเป็นฝูงนะครับ นี่ฮะ นี่ ก็เป็นสัตว์กินพืชนะครับ นี่ตัวนี้มองตัวนี้มองงงให้ใครวะ ครับเป็นจุดแรกนะครับผมที่ที่ ผมจอดรถ ที่ลานจอดที่สองนะครับ ลานจอดสุดท้ายเลยนะครับเดินเข้ามา เดินเข้ามาจะเป็นจุดแรกเลยนะฮะ เป็นหมวดหมู่แรกนะครับผม จะเจอเจ้าเจ้าฝูงนี้เลย นะครับก็ไม่เคยเห็นนะครับเพิ่งเคยมา ก็แปลกตาดีครับแต่ก็โอเคครับร่มรื่นธรรมชาติดี ครับ ครับแล้วก็เดี๋ยว เราจะไปจุดต่อไปกันเลยนะครับ